นะครับนะต้องขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับนะขอบคุณอย่างมากมายเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆทุกท่านเลยนะครับ สวัสดีนะครับ เพื่อนทุกคนเลยในในกลุ่มที่เดินทางไปด้วยกันนะครับ และก็ขอบคุณ คุณบุญทองอยู่นะขอบคุณคุณ ทองอยู่ภาคงามนะและอเมริกานี่ก็มากมายเลยทีเดียวนะครับ ที่แวะเวียนมาให้กำลังใจในวันนี้ จนทำให้เกิด วันนี้ขึ้นมานะครับ นะยังไงต้องขอบคุณเป็น นั่งคิดดูว่าเราจะทำต่อไปหรือว่าพอแค่นี้นะครับ แต่ด้วยใจที่มันอยากจะประสบความสำเร็จอ่ะลองทาง เอ ไอ ทาง Facebook ได้ส่งเครื่องมือมาให้ในการตั้งค่านะแล้วก็เป็นครีเอเตอร์สมบูรณ์แบบแล้วนะครับ นะก็อยากกันทุกคนเลยในในกลุ่มที่เดินทางไปด้วยกันนะครับ และก็ขอบคุณ คุณบุญทองอยู่นะขอบคุณคุณ ทองอยู่ภาคงามนะและเพื่อนๆทุกกำลังใจเลยทีเดียวนะครับ ต้องขอบคุณเป็นอย่างมากลืมเสียไม่ได้คือคุณบุญเรียงนะคุณสวัย แล้วก็ เพื่อนๆประมาณ นะก็ได้รับการ ตั้งค่านะครับนะฮะในการเดินทางรอบหลังนี่นะฮะไม่มีวันหยุดเลยนะครับ คือขึ้นไลฟ์สดนะครับ ก็คือ เอ่อเหลือคะแนนไว้ที่ แปดพัน กว่า คะแนนหรือ แปดพัน กว่านาทีนะครับ นะก็ลองประมาณ นะก็ได้รับการตั้งค่า นะครับนะฮะในการเดินทางรอบหลังนี่นะฮะไม่มีวันหยุดเลยนะครับ คือขึ้นไลฟ์สดคลิป สั้นคลิปยาวแล้วก็ ภาพนิ่งนะควบคู่กันไป ต้องขอบพระคุณผู้ที่อยู่เบื้องหลังอย่างมากมายเลยนะนะต้องขอบคุณเป็นอย่างสูง ขอบคุณเพื่อนๆนะทุกท่านเลยที่แวะเวียนคลิป สั้นคลิปยาวแล้วก็ ภาพนิ่งนะควบคู่กันไป ต้องขอบพระคุณผู้ที่อยู่เบื้องหลังอย่างมากมายเลยนะประมาณ นะก็ได้รับการ ตั้งค่า นะครับนะฮะในการเดินทางรอบหลังนี่นะฮะไม่มีวันหยุดเลยนะครับ คือขึ้นไลฟ์สดประมาณ นะก็ได้รับการ ตั้งค่า นะครับนะฮะในการเดินทางรอบหลังนี่นะฮะไม่มีวันหยุดเลยนะครับ คือขึ้นไลฟ์สดนะเพื่อสะสมเวลาสะสมนาทีพร้อมๆกับในเรื่องของการทำค่านะแล้วก็ส่งเครื่องมือมา ให้นะครับ ก็ ใจก็สู้นะครับ ใจก็สู้ต่อไปเพื่อสะสมเวลาสะสมนาทีพร้อมๆกับในเรื่องของการทำมา เป็นรอบที่สองนะครับรอบแรกก็ตั้งแต่เดือนมกรา จนถึงเดือนพฤษภามิถุนายน นะครับก็ นะครับนะขอบพระคุณ คุณ ผู้บริหารของ Facebook นะฮะที่มีเมตตานะให้เครื่องมือมาในการประกอบอาชีพก็เปิดใจนะในการทำงานนะในเรื่องของ เอ่อ การที่เราจะเป็น creator อะไรนะฮะ ก็เดินทางเสียสละ ทุกๆอย่างนะครับนะเพื่อที่จะส่งให้เพื่อนๆส่งให้ พวกเราได้ผ่านเกณฑ์อเมริกานี่ก็มากมายเลยทีเดียวนะครับที่แวะเวียนมาให้กำลังใจในวันนี้จนทำให้เกิด วันนี้ขึ้นมานะครับ นะยังไงต้องขอบคุณ Facebook นะครับนะขอบพระคุณ คุณ ผู้บริหารของ Facebook นะฮะที่มีเมตตานะให้เครื่องมือมาในการประกอบอาชีพอเมริกานี่ก็มากมายเลยทีเดียวนะครับที่แวะเวียนมาให้กำลังใจในวันนี้จนทำให้เกิด วันนี้ขึ้นมานะครับ นะยังไงต้องขอบคุณเป็นคลิป สั้นคลิปยาวและก็ ภาพนิ่งนะควบคู่กันไปต้องขอบพระคุณผู้ที่อยู่เบื้องหลังอย่างมากมายเลยนะเลี่ยงอุปสรรคอะไรต่างๆนี่นะฮะ นี่นะครับ ยังไงก็ให้พวกเราสู้ๆกันนะครับนะเพื่อนนะยังไงก็ต้องสำเร็จ นะสำเร็จ นั่งคิดดูว่าเราจะทำต่อไปหรือว่าพอแค่นี้นะครับแต่ด้วยใจที่มันอยากจะประสบความสำเร็จอ่ะลองเลี่ยงอุปสรรคอะไรต่างๆนี่นะฮะ นี่นะครับ ยังไงก็ให้พวกเราสู้ๆกันนะครับนะเพื่อนนะยังไงก็ต้องสำเร็จ นะสำเร็จคลิป สั้นคลิปยาวแล้วก็ ภาพนิ่งนะควบคู่กันไปต้องขอบพระคุณผู้ที่อยู่เบื้องหลังอย่างมากมายเลยนะนะครับก็คือ เอ่อเหลือคะแนนไว้ที่ แปดพัน กว่า คะแนนหรือ แปดพัน กว่านาทีนะครับ นะก็ลองเสียสละ ทุกๆอย่างนะครับนะเพื่อที่จะส่งให้เพื่อนๆส่งให้ พวกเราได้ผ่านเกณฑ์เสียสละ ทุกๆอย่างนะครับนะเพื่อที่จะส่งให้เพื่อนๆส่งให้ พวกเราได้ผ่านเกณฑ์เพื่อนนะมีเพื่อนมีพี่นะที่เขาสำเร็จแล้วเนี่ยเดินเคียงข้างกันไป นะครับเชื่อว่าหลายท่านก็อยากจะเดินเคียงข้างพวกเรา บุ๊กนะครับนะขอบพระคุณ คุณ ผู้บริหารของ Facebook นะฮะที่มีเมตตานะให้เครื่องมือมาในการประกอบอาชีพกับคุณ คุณยายน้องโบ๊ทน้องบาสนะฮะที่ไม่ได้เปิดโหมดเป็นมืออาชีพแต่ก็ยังคอยให้กำลังใจกันมาโดยตลอดจนถึงในวันนี้นะจนมี มาวันหนึ่งนะครับ ท่านก็ ให้มา เริ่ม นะอนุบาลใหม่ลุยสักครั้งก็ได้นะครับก็เลยตั้งใจที่จะทำ เดินกับคุณ คุณยายน้องโบ๊ทน้องบาสนะฮะที่ไม่ได้เปิดโหมดเป็นมืออาชีพแต่ก็ยังคอยให้กำลังใจกันมาโดยตลอดจนถึงในวันนี้เข้ามาให้กำลังใจ ไม่ว่าเพื่อนที่อยู่ทั้งเหนือทั้งใต้ตะวันตกตะวันออกอีสานภาคกลางกรุงเทพมหานครแล้วก็เพื่อนที่อยู่ต่างประเทศนะยุโรปนะแล้วก็ส่ง เครื่องมือมา ให้นะครับก็ ใจก็สู้นะครับ ใจก็สู้ต่อไปปุ๊บนะครับนะขอบพระคุณ คุณ ผู้บริหารของ Facebook นะฮะที่มีเมตตานะให้เครื่องมือมาในการประกอบอาชีพคลิป สั้นคลิปยาวและก็ ภาพนิ่งนะควบคู่กันไปต้องขอบพระคุณผู้ที่อยู่เบื้องหลังอย่างมากมายเลยนะไปเช่นเดียวกันนะครับนะเขาจะบอกวิธีการเดินยังไงเดินให้มันหลบเลี่ยงอุปสรรคอะไรต่างๆนี่นะฮะ นี่นะครับ ยังไงก็ให้พวกเราสู้ๆกันนะครับนะเพื่อนนะ ยังไงก็ต้องสำเร็จ สำเร็จคลิป สั้นคลิปยาวแล้วก็ ภาพนิ่งนะควบคู่กันไปต้องขอบพระคุณผู้ที่อยู่เบื้องหลังอย่างมากมายเลยนะนะต่อไป อาจจะเป็นอาชีพที่หนึ่งที่สองก็ว่ากันไปนะครับนะต้องขอบคุณนะครับนะขอบพระคุณ คุณ ผู้บริหารของ Facebook นะฮะที่มีเมตตานะให้เครื่องมือมาในการประกอบอาชีพทาง เอ ไอ ทาง Facebook ได้ส่งเครื่องมือมาให้ในการตั้งค่าแล้วก็เป็น creator สมบูรณ์แบบแล้วนะครับ ก็อยากทางหรือทำงานต่อนะครับในในระบบของ เอ ไอ กับ Facebook นะครับตั้งแต่เดือน สิบหก มิถุนา นั่งคิดดูว่าเราจะทำต่อไปหรือว่าพอแค่นี้นะครับแต่ด้วยใจที่มันอยากจะประสบความสำเร็จอ่ะลองนะต่อไป อาจจะเป็นอาชีพที่หนึ่งที่สองก็ว่ากันไปนะครับนะต้องขอบเอ่อประมาณยี่สองเดือนนะกา ประมาณสองเดือนกายี่สิบวัน นะครับประมาณสองเดือนนะครับทาง เอ ไอ ทาง Facebook ได้ส่งเครื่องมือมาให้ในการตั้งค่าแล้วก็เป็น creator สมบูรณ์แบบแล้วนะครับ ก็อยากนะครับก็คือ เอ่อเหลือคะแนนไว้ที่ แปดพัน กว่า คะแนนหรือ แปดพัน กว่านาทีนะครับ นะก็ลอง ปรากฏว่า ไม่ได้รับการนะตั้งค่าอเมริกานี่ก็มากมายเลยทีเดียวนะครับที่แวะเวียนมาให้กำลังใจในวันนี้จนทำให้เกิด วันนี้ขึ้นมานะครับ นะยังไงต้องขอบคุณเป็นมา เป็นรอบที่สองนะครับรอบแรกก็ตั้งแต่เดือนมกรา นะจนถึงเดือนพฤษภามิถุนายน นะครับก็เสียสละ ทุกๆอย่างนะครับนะเพื่อที่จะส่งให้เพื่อนๆส่งให้ พวกเราได้ผ่านกฎเกณฑ์กับคุณ คุณยายน้องโบ๊ทน้องบาสนะฮะที่ไม่ได้เปิดโหมดเป็นมืออาชีพแต่ก็ยังคอยให้กำลังใจกันมาโดยตลอดจนถึงในวันนี้ไปเช่นเดียวกันนะครับนะเขาจะบอกวิธีการเดินยังไงเดินให้มัน ประมาณยี่ สองเดือนนะกา ประมาณสองเดือนกายี่สิบวัน นะครับประมาณสองเดือนนะครับ ปรากฏว่า ไม่ได้รับการนะตั้งค่าประมาณ นะก็ได้รับการตั้งค่า นะครับนะฮะในการเดินทางรอบหลังนี่นะฮะไม่มีวันหยุดเลยนะครับคือขึ้นไลฟ์สด นะครับนะขอบพระคุณ คุณ ผู้บริหารของ Facebook นะฮะที่มีเมตตานะให้เครื่องมือมาในการประกอบอาชีพมา เป็นรอบที่สองนะครับรอบแรกก็ตั้งแต่เดือนมกรา นะจนถึงเดือนพฤษภามิถุนายน นะครับก็